ด่วนเลยครับ สามสิบเอ็ด มีนา หกแปด <coughs> โทษที สามสิบเอ็ด มีนา หกแปด หลังเที่ยงครับ หลังบ่ายโมง <coughs> อากาศร้อนมาก เด็กๆเป็นฮีทสโตรก เข้ามาดูกระจัดกระจายหมดเลย เรียบร้อยไป เนี่ยแหละครับ ฮีทสโตรกครับ นี่ก็เหมือนกัน ฮีทสโตรก เออ ไม่รู้จะช่วยยังไงเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องย้ายครับ ย้ายเด็กๆที่อยู่นี่นะครับ ที่มันหย่านมแล้ว ก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ก็เลยย้ายไปอยู่กับดินนะครับ เผื่อมันจะเย็นขึ้น เนี่ยครับ เอามารวมกันไว้นี่หมดเลย เด็กๆนะ เหลือหกตัว แล้วอีกตัวหนึ่งที่มาจากอีกคอกนั้น ก็รวมเป็นเจ็ดตัวนะตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับ ลองดู ถ้าอยู่กับดินก็น่าจะดีขึ้น มันน่าจะเย็นกว่า เนาะ ไม่รู้ทำไงอ่ะ โหมันร้อนมากเลยครับ อากาศ ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาไง เปิดพัดลมแล้วนะพวกที่โตแล้วนี่ก็โอเคหน่อย น่าจะโอเค จะปล่อยรวมลงกับพื้น ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน มันก็ได้นะ แต่ว่ามัน เดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องเชื้อโรคนู่นนี่นั่นอีกอะ ติดเชื้อนู่นนี่นั่นอีกอะ ถ้าปล่อยลงอะ เพราะพื้นก็จะไม่ได้ความความสะอาด ใช่ไหมเนี่ยดูอะ ร้อนเกินอะ นอนแน่นิ่งไปแล้วอะ นี่อีกอะ เออ ไม่รู้ทำไงเนี่ย ใครรู้ช่วยแก้ปัญหามั้งหรอมันร้อนเกินครับ สรุปแล้ว ลองไว้นี่ดู น่าจะดีขึ้นนะ เฮ้ยงบก็ไม่เคยมีแล้ว